หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิจิตรมาช้านาน ประดิษฐานเป็นพระประธาน อยู่ที่พระอุโบสถวัดท่าหลวง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวพิจิตรและชาวไทยทั่วประเทศ หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะ งดงามมาก หล่อด้วยโลหะสำริด ปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร ชายสังฆาติสั้น อยู่เหนือพระอุระ ขนาดหน้าตักกว้าง2 ศอก 1 คืบ 6 นิ้ว สูง3 ศอก 3 นิ้ว ประทับนั่ง มีฐานเป็นรูปบัวบาน รองรับเป็นพุทธลักษณะสมัยเชียงแสนรุ่นแรก สร้างในระหว่างพุทธศักราช 1800 ตามประวัติ เดิม หลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่ที่วัดจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อครั้งสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ยกทัพไปปราบหัวเมืองเหนือ ขณะเสด็จพระราชดำเนินผ่านเมืองพิจิตร พระพิจิตร เจ้าเมืองได้กราบบังคมทูลว่าตนนั้นต้องการพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม เพื่อนำมาเป็นพระพุทธรูปประจำเมือง เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จพระราชดำเนินกลับจากเชียงใหม่ จึงทรงอัญเชิญหลวงพ่อเพชร ล่องแพมา ทางลำน้ำปิง แล้วอัญเชิญประดิษฐานที่ เมืองกำแพงเพชรก่อน และทรงแจ้งให้เจ้าเมืองพิจิตรทราบ พระพิจิตรพร้อมชาวเมืองพิจิตรเป็นจำนวนมากได้ไปเมืองกำแพงเพชรเพื่อทำการสักการะแล้วอัญเชิญหลวงพ่อเพชร จากเมืองกำแพงเพชรแห่แหน มาประดิษฐาน ไว้ที่ พระอุโบสถวัดนครชุม เมืองพิจิตรเก่า ต่อมาราวพุทธศักราช 2442 พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สร้างวัดเบญจมบพิตร มีพระราชประสงค์ จะอัญเชิญพระพุทธชินราช จากเมืองพิษณุโลก ไปประดิษฐานเป็นพระประธาน ในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ชาวเมืองพิษณุโลกพากันเศร้าโศกไปทั้งเมือง พระองค์จึง มีพระบรมราชโองการ ให้สืบหาพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม ไปแทนพระพุทธชินราช เจ้าพระยาศรีสุริยศักดิ์ ซึ่งเป็นสมุหเทศาภิบาล มณฑลพิษณุโลกทราบว่า หลวงพ่อเพชรเมืองพิจิตรมีพุทธลักษณะงดงาม จึงแจ้งให้ พระยาเทพาธิบดีในวงเล็บอิ่ม เจ้าเมืองพิจิตรทราบ พร้อมทั้งให้อัญเชิญหลวงพ่อเพชรขึ้นไปที่เมืองพิษณุโลก ชาวเมืองพิจิตร เมื่อได้ทราบข่าว ก็เกิดการหวงแหน ได้พากันนำหลวงพ่อเพชรไปซ่อน ไว้ตามป่า แต่คณะกรรมการเมือง ก็ได้ติดตามกลับคืนมาได้และ อัญเชิญหลวงพ่อเพชรมาไว้ที่วัดท่าหลวง เมืองพิจิตรใหม่ เพื่อรออัญเชิญไปประดิษฐานที่ เมืองพิษณุโลกต่อไป เหตุการณ์ครั้งนั้น ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับชาวเมืองเป็นอย่างยิ่ง ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรง เข้าพระทัยชาวเมืองพิษณุโลกและชาวเมืองพิจิตร จึงโปรดเกล้าให้ระงับการนำพระพุทธชินราชและหลวงพ่อเพชรไปกรุงเทพและโปรดเกล้า ให้หล่อพระพุทธชินราชจำลอง ขึ้น นำไปประดิษฐาน เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร แทนหลวงพ่อเพชร จึงไม่ต้องถูก นำไปเมืองพิษณุโลก ชาวเมืองพิจิตรพากันแสดงความยินดี มีมหรสพสมโภชเป็นการใหญ่ เมื่อเสร็จจากการสมโภชแล้วชาวเมืองพิจิตรเก่า ก็เตรียมที่จะ แห่แหนหลวงพ่อเพชรกลับคืนไปประดิษฐานที่วัดนครชุมตามเดิม แต่ชาวพิจิตรใหม่ ก็ มีความเห็นว่าสมควรที่จะประดิษฐ์ที่วัดท่าหลวงเพราะเมืองพิจิตรก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ แห่งใหม่แล้วไม่ยอมให้ชาวเมืองเก่า นำหลวงพ่อเพชรคืนไป จนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต เจ้าคุณพระธรรมทัศสีมุนีวงศ์ในวงเล็บเอี่ยม ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงและดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในขณะนั้น ได้เข้าทำการห้ามปรามระงับเหตุร้ายได้ทัน โดย ให้ทำการหล่อหลวงพ่อเพชรจำลองขนาดเท่าองค์เดิมไปประดิษฐานที่วัดนครชุม เมืองพิจิตรเก่าแทนและ นับแต่นั้นมา หลวงพ่อเพชร ก็ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ณอุโบสถ วัดท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรมาจนถึงปัจจุบัน